ด่วนจำคุกเสกโลโซ สองปี สิบแปด เดือน คดีเสพไอซ์ส่งเข้าเรือนจำทันที เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ศาลอาญามีนบุรี ศาลนัดฟังคำสั่งศาลฎีกา คดีดำ อ หนึ่งหกหกสองทับหกหนึ่ง ที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายเสกสรร สุขพิมาย หรือเสกโลโซ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ร็อกเกอร์ชื่อดัง เป็นจำเลยฐานเสพยาเสพติดโดยฝ่าฝืนกฎหมายและข้อหาอื่นๆ เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าให้จำคุกตามพรบอาวุธปืน หนึ่ง ปี รับสารภาพลดโทษเหลือ หก เดือน ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ โดยขู่เข็นว่าจะประทุษร้าย โดยมีอาวุธปืน ให้จำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน และฐานเสพยาเสพติด จำคุกอีก หก เดือน รวมจำคุกคดีนี้ทั้งสิ้นเป็นเวลา หนึ่ง ปี สิบแปด เดือน และให้บวกโทษของศาลอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทของอดีตภรรยาอีก หนึ่ง ปี สาม เดือน เป็นจำคุกจำเลยทั้งสิ้น สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือน โดยศาลไม่รอการลงโทษ แม้ว่าจำเลยอ้างป่วยเป็นโรคไบโพล่าขณะกระทำผิด เนื่องจากเห็นว่าจากพฤติการการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ พบว่าจำเลยรู้ผิดชอบดี จึงไม่อาจอ้างภาวะป่วยดังกล่าวได้การกระทำผิดของจำเลยนั้นไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ซึ่งศาลเคยให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีในการรอลงอาญาคดีอื่นไว้แล้ว แต่จำเลยยังมากระทำผิดซ้ำในช่วงเวลารอลงอาญาอีก จึงไม่สมควรให้รอลงอาญา และให้นับโทษจำเลยต่อจากคดีพรบอาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย